อาจารย์พิมพ์ให้หนูหน่อยนะจ๊ะศูนย์ห้า ศูนย์ห้า ศูนย์ห้า เก้าสองระวังกระดกเป็นหกสองค่ะอาจารย์พิมพ์เก้าสองระวังกระดกเป็นหกสองให้หนูด้วยนะคะในวงเล็บนะคะ เก้าสองระวังกระดกเป็นหกสองค่ะ และก็ เก้าห้าระวังกระดกเป็นหกห้าค่ะ คันนี้แฟนเพจตั้งเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมอาจารย์เคตั้งใจ ขายแหวนวอแหวนห้าสิบแปด เก้าสิบห้าบาทแฟนเพจพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมจ๊ะ อ่า ยาวหน่อยใช่ไหมอาจารย์ ไม่เป็นไรอาจารย์แต่ต้องต้องเอากระดกด้วยค่ะนะคะ มีแต่คนเรียกร้องหลวงพ่อรวยอีกมีใครอยากได้หลวงพ่อรวยอีกไหม เดี๋ยวจะ โทรไปถามวัดก่อน นะคะ ว่ายังพี่ๆที่ จัดการสินค้าให้อาจารย์เคว่าเขายังยังเหลือไหมรุ่นที่ทันหลวงหลวงพ่อรวยปลุกเสกเองนะคะ นะเดี๋ยวดูก่อนนะยังไม่รับปากนะเห็นน้องแอดมินบอกมาว่า มีคนเรียกร้องเต็มเลยนะคะ ซี เอฟ ไม่ติดนะคะสิบสองแชร์แล้วขอบพระคุณมากค่ะที่รักขานะคะ นะเก้าสอง ทันไหมจ๊ะศูนย์ห้าแล้วนะเก้าสองระวังกระดกเป็นหกสองค่ะ นะแล้วก็ เก้าห้า ระวังกระดกเป็นหกห้าค่ะนะคะหกห้าห้าหกไปหาซื้อ lottery ได้นะแต่หกห้าเนี่ยโอกาสการหาซื้อ lottery เนี่ยจะน้อยลงเนาะ เพราะอะไรรู้ไหมที่รัก ช่วงเนี้ย ปีนี้ปีอะไรจ๊ะ เพิ่งเข้ามาหมาดๆเลย lottery คงจะหายากยากนะ ส่วนใครจะไปสายเหนือสายใต้สายอะไรก็ อย่าลืมนะคะ นึกถึงหน้าอาจารย์เคและอย่าลืมซื้อจักรยานกุ่งกลิ่งนะคะ นะชุดเออเขาไม่ได้ขายเป็นชุดสิเขาขายเป็นใบใบละแปดสิบบาท นั่นคือ คำกล่าวอ้างนะคะ <laughs> นะร้อยยี่สิบนะคะคือความเป็นจริง <laughs> นะ แปดสิบบาทก็มีอาจารย์แค่เคยเจอแต่แรกจะไม่สวยเท่านั้นเองนะคะที่รักนะ เราซื้อเราก็ซื้อตามความพอใจของเราอะเนาะ นะ อาจารย์ นะ ถูกหวยนะคะ หกห้า ถูกหวยสองงวดค่ะนะคะ เดี๋ยวติดตามอาจารย์เคค่ะ ระบบดูดแล้วเนาะดีจ้าดีจ้า เลขที่เน้นให้ที่ข้อชี้เน้นแล้วนะพ่อแม่พี่น้องนะ ใช่หกห้ามันหายากที่รัก หกห้ามันหายากห้าหกมันหายากนะฮะยิ่งห้าหกหกห้านะมันหายาก ก็ถ้ามันหาไม่ได้จริงๆก็ซื้อเก้าห้าห้าเก้าไปก็ได้นะที่รักนะ นะซื้อเลขหลักนะ อันเน้นให้คือเก้าห้า ระวังกระดกเป็นหกห้าค่ะ นะจ๊ะ อาจารย์คะคุณอะไรเอ่ย อ่ะ ต่อไปจ้ะ ตุ้งแช่แล้วเหรอตุ้งแช่แล้วเหรออาจารย์ ต่อไปจ้ะ นะ แปดสี่ แปดสี่ ทันไหมจ้าคนสวยคนหล่อ ชุดที่สามแล้วนะแปดสี่เลขแรกค่ะ พิมพ์ให้หน่อยค่ะแปดสี่ค่ะที่รักค่ะ อ่ะ ต่อแล้วนะจ๊ะ งวดเนี้ยงวดเนี้ยมีเลขเบิ้ล อยู่ สามเลขนะคะเลขเบิ้ลนะนะคะแม่นแม่นแม่นเนี่ยนะคะ <laughs> นะอ่ะ เลขต่อไปค่ะแปดเก้าค่ะ ระวังกระดกเป็นแปดหกค่ะ รู้ว่ามันออกหกแปดไปแล้วแต่แปดเก้ามันยังไม่ออกอ่ะ เริ่มปีใหม่แล้วค่ะ แปดเก้าค่ะระวังกระดกเป็นแปดหกนะคะ ทันไหมที่รักทันไหมคะ ทันไหมทันไหม ต่อไปค่ะห้าเจ็ดค่ะ ห้าเจ็ดค่ะ ทันไหมจ้าคนสวยคนหล่อ ทันไหมทันไหม ห้าเจ็ดค่ะ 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 ห้าเจ็ดก็ห้าเจ็ดนะคะ เน้นให้คือแปดสี่และห้าเจ็ดนะคะที่รักนะ อ่าสามชุดแล้วนะคะ นะใครบอกว่างบน้อยซื้อแต่ตัวสีแดงๆนะคะ ถ้างบน้อยซื้อแต่ตัวสีแดงๆนะคะ อยากได้แหวนที่นิ้วชี้อาจารย์ นี่แหละจ๊ะพอพานเลขเจ็ดทั้งชุดจ้ะพอพานเลขเจ็ดตรงนี้ตรงนี้ปรับไซส์ได้นะปรับเข้าหากันได้ด้วยนะที่รักนะคะแล้วก็ปรับให้กว้างให้ให้กว้างกว่านี้ก็ได้ค่ะนะคะพอพานเลขเจ็ดนะคะจาก สองพันสี่ร้อย ไม่ขายขายสามร้อยเก้าสิบเก้าพอพานเลขเจ็ด สองร้อยเก้าสิบเก้าอ่าขอโทษค่ะสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทพอพานเลขเจ็ดค่ะ ได้ทั้งแหวนทั้งกำไลเลยค่ะนะที่รักนะคะอันนี้แหวนจะเป็น free size เหมือนกันค่ะ แหวนจะเป็น free size เหมือนกันเลยนะคะปรับได้ตรงตรงหางเขานี่นะคะนะ นะ เจ็ดเจ็ดค่ะ เจ็ดเจ็ดค่ะที่รักค่ะพิมพ์ให้หน่อยนะจ๊ะที่รักนะเจ็ดเจ็ดค่ะ ชุดที่สี่เอาหมดเลยนะทีเดียวเลยนะที่รักนะ เจ็ดเจ็ดค่ะ จ้ะชุดที่ชุดที่สี่ค่ะ เจ็ดเจ็ดค่ะ หินถูกหวยรอไม่เกินสองวันนะจ๊ะที่รักนะไม่กล้าปล่อยเสียเพิ่มเลยนะคะกราบขออภัยนะพี่จันนะคะ นะไม่เห็นไลฟ์สดต้องหลายวันนะคะมีคนส่งข้อความมาหาอาจารย์เคเต็มเลยส่งใน Messenger ก็มีส่งในข้อความ เอส เอ็ม เอส ก็มีนะคะ อาจารย์ยังอยู่ไหมอาจารย์ยังสุขภาพดีอยู่หรือเปล่านะ พี่ๆคงอยากจะถามว่า ฉันยังรอดจากโควิดตอนช่วงปีใหม่หรือเปล่า <laughs> นะอาจารย์แค่ก็บอกกับน้องส่วนน้องแอดมินก็โทรมา หัวหน้าน้องแอดมินนะเขาโทรมา เขาโทรมาบอกว่า อาจารย์พี่ๆเป็นห่วงแล้วไม่มีพี่ๆหลายท่านบอกว่า เจ็ดเก้าระวังกระดกเป็นเจ็ดหกค่ะ มีคนส่งดาวให้ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากค่ะที่รักขานะคะ นะ วันนี้ก้มไม่ได้เลยที่รักค่ะอยากจะก้มอยู่นะคะ มงไม่อยู่นะคะสระผมมามงไม่อยู่ก็เลยก้มแบบแข็งๆขอบพระคุณมากค่ะอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่ค่ะมงจะร่วงนะคะ เนี่ยค่ะที่รัก นะคะ นะตรวจทุกเดือนเก่งนะคนที่ตรวจได้แบบแบบ อย่างดาราเนี่ยตรวจทุกวันก่อนเข้าสตูดิโอเงี้ย เยี่ยม นะคะ อ่าสี่เจ็ดค่ะที่รักค่ะตัวสุดท้ายค่ะเดี๋ยวเน้นให้เลยเนาะ อุ้ย เราเป็นเพจแรกไหมที่สรุปชุดสองตัวให้เร็วขนาดนี้อาจารย์ เราน่าจะเป็นเพจแรกที่สรุปชุดสองตัวให้เร็วมากอะนะคะ สี่เจ็ด สี่เจ็ดจะที่รักค่ะเดี๋ยวอาจารย์แค่เน้นให้เลยนะที่รักนะเดี๋ยวรอแป๊บนะคะคนสวยคนหล่อของอาจารย์แค่นะที่รักชอบเลยใช่ไหมจ๊ะ เน้นให้ค่ะสี่เจ็ดค่ะ เจ็ดเก้าระวังกระดกเป็นเจ็ดหกค่ะ นะเน้นให้นะ นะคะ ทันไหม ทันไหมจ๊ะพี่จ๋า น้อยซื้อเฉพาะตัวสีแดงที่เน้นให้ค่ะส่วนน้ำพริกมาแล้วจ้ะ เขาจะวนเครื่องอะมันจะเหวี่ยงนิดนึงมันจะเหวี่ยงวุ้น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 อย่างนี้เลยนะนะคะแล้วก็ข้างในเนี่ยเขาจะเป็นรูกลวงนิดนึงข้างในอ่ะอย่าตกใจนะเพราะว่าเวลาตอนเครื่องเหวี่ยงปิดฝาเนี่ยเขาเหวี่ยงแรงนิดนึงนะที่รักนะคะมันจะเป็นนะที่รักนะ ทันไหมพี่พี่แชร์ให้อาจารย์แค่ทันไหมคะทันได้ไหม ได้ไหมได้ไหม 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 ที่รักแชร์ให้อาจารย์แค่หน่อยได้ไหมจ๊ะ ได้ไหมได้ไหม นะคะจะได้บอกเลยไงพี่พี่อยากให้บอกเลยไงนะ ทันไหมจ๊ะทันไหมจ๊ะ ได้ไหมจ๊ะได้ไหมจ๊ะ อ่า แชร์เลยนะ แชร์เลยคนสวยก็พร้อมบอกเลยนะคะ อาจารย์ขาตอนนี้กี่ไลค์กี่แชร์แล้วคะ สองพันหนึ่งร้อยกว่ากว่าแชร์ใช่ไหม นะ ทันไหมทันไหมทันไหม จะไปแล้วนะจ๊ะที่รักทันไหมจ๊ะ ไปต่อบลอละเด้อ แชร์แล้วตอนนี้กี่ไลค์กี่แชร์แล้วคะ สองพันสามร้อยห้าสิบเก้าแชร์แล้วค่ะ สองพันสามร้อยห้าสิบเก้าแชร์แล้วนะคะ สองพันสามร้อยห้าสิบเก้าแชร์แล้วค่ะพี่จ๋า